ย เบิ่งยูทูบช่องปีเตอร์เหน่งนี่มีแต่คลิปดีๆ แต่คลิปม่วนๆ
แม่ แม่ ขอเงินแหน่
เฮ้ย ขอแต่เงินเว้ยเพิ่นนี่ ไป ไปขอนำย่าพุ้น ลงคลิปใดก็มีแต่คลิปเป็นตาเบิ่งพุ้นน่ะ โคตรใหญ่แท้ เพิ่นว่า รุ่นเลข
วันที่ ยังเบิ่งหยังอยู่นี่
เบิ่งยูทูบแล้วเฒ่า
เบิ่งยูทูบ เบิ่งช่องไหนอยู่นี่
ช่องปีเตอร์เหน่งนี่แหล้ว
มีหยังดี คือเห็นแต่คนพากันเบิ่งคักแท้
โอ้ย ช่องลาวสุดยอดเด้พุ้นน่ะ ลาวไปจับปลาพุ้น ใส่ฮอดหมวกกันน็อกเฒ่าพุ้นน่ะ
มีคลิปดีปานนั้นติ
ดีแล้วเนาะเฒ่า
ลาวลงคลิปลาวดีน่ะ หน้าตาดีคือข่อยว่าปีเตอร์เหน่ง
เฮ้ย ลาวก็ดีกว่าเจ้า 10 เท่า
ว่าจั่งซั้น
ลาวดี คลิปลาวก็เล่นคือ เฮ็ดคลิปใดลาวก็เฮ็ดคือ
อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะเฒ่า
ว่าจั่งใดเฒ่า
จัก 500 นะ
ขออีกแล้วเงิน 500 สิเอาไปหยังอีก
โอ้ มีประชุม
ประชุมอีหยังอีก
ประชุมกับป๋าอ้วนกับอาจารย์ลัง
โอ้ย ทีมงานหมู่เจ้านี่ประชุมดูเนาะ
เพิ่นนัดประชุมมื้อนี้
บ่ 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 บ่
อุ้ย
หาขอแต่เงิน
500 แหม
บ่ บ่ให้
อีเนาะ 500 แหมเฒ่า บ่ให้อีหลีติ
บ่ บ่ บ่ให้ บ่ให้ หาขอลำนี้ลำไรเจ้านี่
จะกินน้ำบ่
เออ กิน กิน ตักมากินให้เขา
วางยานอนหลับนะ ภาษาเมีย หลับแล้วจกเอาจักบาทก็ได้ตั๊ว ภาษาเงินแหม เอา เอา นี่ได้น้ำ
เอา เอาไว้เถอะ เอาไว้ คลิปแล้ว
500 แน่ บ่ไปแล้วเด้
บ่ให้ เจ้าเว้าบ่รู้เรื่องเว้ย บ่ให้ก็คือบ่ให้ล่ะเฒ่า เจ้าอย่าขอข้อยลำนี้ลำไรหลาย
ไป ไปเดี๋ยวได้ทั้ง 500 นะเฒ่า
ไป ไป ไปตัวเปล่านั่นล่ะ
เอ้ย เขาเอาเงินไปเบิดแม่
บ่ให้ก็ยังว่าบ่ให้ เอ เจ้านี่
จริงวะ
เจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้
500 ไหม
บ่ให้ มันหาขวดไป เอา คือหลับเหรอ เอ้า น้ำพอให้ตักมาให้ คือมีแต่ขี้ฝุ่น คือมีแต่แมง เอ้ย ยาฮู เครียดบ่ ภาษาของมันบ่ได้ 500 นอนหลับนี่ นอนหลับแล้ว ไปเบิ่งช่องยูทูบปีเตอร์นี่ข้างนอกมันสิตื่น ขอเงินข้อยอีก